นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกผ่านระบบการประชุมทางไกลระหว่างวันที่ 11-12 พฤศจิกายนนี้โดยช่วงค่ำวันนี้เวลา 19 นาฬิกานายกรัฐมนตรีจะร่วมการหารือระหว่างผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกกับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกส่วนวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะกล่าวปาฐกถาในการประชุมเอเปก CEO Summit และร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 28 ก่อนจะร่วมพิธีรับมอบการเป็นเจ้าภาพเอเปกอย่างเป็นทางการในช่วงท้ายซึ่งนางสาวจาซินดาอาร์เดนนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์จะส่งมอบการเป็นเจ้าภาพเอเปกให้กับนายกรัฐมนตรีของไทยส่วนการเตรียมความพร้อมของไทยในการเป็นเจ้าภาพเอเปกตลอดปี 2565 นายชุตินทร์คงศักดิ์รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่ากระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการประชุมเตรียมการในระดับต่างๆมาอย่างต่อเนื่องทางด้านพิธีการด้านสาระและด้านการประชาสัมพันธ์ซึ่งคาดหวังว่าช่วงที่ไทยเป็นประธานเอเปกจะสามารถกลับมาประชุมแบบพบปะเห็นหน้ากันได้โดยไทยจะใช้โอกาสนี้ผลักดันประเด็นต่างๆโดยเฉพาะการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิด -19
คือเราได้นำเสนอประเด็นที่เราคิดว่าสำคัญต่อโลกนะก็จะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุนเพราะว่าเราต้องฟื้นฟูนะเศรษฐกิจหลังโควิดนะครับเรื่องการกลับมาเดินทางการเชื่อมโยงระหว่างกันแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่เป็นไฮไลท์ของไทยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ BCG เพราะว่าโลกหลังโควิดเนี่ยทุกคนตระหนักว่าเราจะต้องดูแลทุกอย่างให้สมดุลมากขึ้นโดยเฉพาะมิติด้านสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่ไทยเนี่ยอยากจะหยิบยื่นให้กับคนอื่นด้วยครับ
รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศกล่าวด้วยว่าการเป็นประธานเอเปกของไทยในครั้งนี้จะทำให้ไทยได้รับประโยชน์จากระบบการค้าที่สะดวกและราบรื่นขึ้นอีกทั้งยังช่วยส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวจากจำนวนผู้ที่เข้าร่วมการประชุมกว่า 10,000 คนตลอดทั้งปีและยังเป็นจุดเริ่มของการวางแนวปฏิบัติที่ดีในการส่งเสริมการฟื้นฟูเศรษฐกิจพร้อมเชิญชวนคนไทยร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ